สวัสดีเพื่อนๆ กินข้าวอิ่มง่วงนอน ง่วงนอนก็เลยออกมานั่งนอกบ้านเนี่ย นั่งตากลมเพื่อจะได้ให้ตามสว่าง <laughs> ยังไม่อยากนอนตอนนี้ นอนแล้วกลัวมันจะยาวไง ลุงก็ยังไม่กลับนะ ข้างบนเขาคุยกันเสียงดังนะ เสียงเขากับเสียงป้าไม่รู้ว่าไหนจะดังกว่ากันนะตอนเนี้ย ฝนทำท่าจะตกนะ แต่ยังไม่ตก ในอะไรนะ พยากรณ์อากาศบอกว่าวันนี้ฝนจะตกนะ ตอนเย็นประมาณ 5-6 โมงอะนะ ไปถึงเที่ยงคืน อันนี้กี่โมงแล้วเนี่ย 4:45 นั่นหมายถึงจะ 5-6 โมงแล้วใช่ไหม ใกล้จะตกแล้วใช่ไหม แต่ว่าแดดมันก็ไปแล้วล่ะ แดดไปแล้ว โอ้ยไม่รู้จะแก้ยังไง คือเวลากินข้าวเสร็จอะ ไม่เฉพาะกินข้าวเสร็จหรอก แค่เวลา 4-5 โมงเนี่ย เอาละ บางวันต้องลุกไปอาบน้ำนะ ง่วงขนาดนั้นเลย ง่วงง่วงไม่รู้จะง่วงอะไรนักหนา ประมาณนี้แหละไม่รู้จะแก้ยังไง หรือว่าเริ่มเข้าวัย พอเราแก่ตัวมันก็จะกลับไปเหมือนเด็กเหมือนเดิมใช่ไหม กินแล้วต้องนอนใช่ไหม <laughs> โอเคเพื่อนๆแค่นี้ก่อนนะ